ได้ข้าวเม่ามาอีกแล้วค่ะ ขั้นแรกเราก็จะ คลุกน้ำร้อน สักหน่อย อุ้ยเยอะไปไหมนี่ ให้เขาอืดเนาะ ให้เขาอืด เขานุ่ม เขาเหนียวขึ้นมาก่อน ไม่เป็นไร แฉะแล้วกินเอง <laughs> ว้า ไม่เหลือ แล้วก็ใส่มะพร้าว คลุกกับเกลือ ตาลทราย ตามสะดวกเลยเนาะ เดี๋ยวเราคลุกก่อนนะ โอเค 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 เดี๋ยวเราจะทานกับ ชาเย็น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  ชาเย็น กับข้าวเม่า อุ่นๆ มาทานกันเลย กรุงเทพอ่ะ มัน ไม่รู้ดิก็ไม่เห็นมันหากินยากนะ ของแท้นะ กินเป็น กินเป็นค่ะข้าวเม่า ข้าวเม่าแท้ข้าวเม่าปลอมกินเป็นฮู้จักอยู่ค่ะฮู้จักอยู่ค่ะ <laughs> นั่นน่ะ เขามีมาขายเนาะ เราก็ดูดีๆ ซื้อจากแม่ค้าตรงหน้าเราเนี่ย เรามีโอกาสได้ดูได้เลือกเนาะ แต่ถ้าสั่งออนไลน์ก็ ถ้าไม่ตกค้างก็ดีอ่ะ ถ้าตกค้างมันก็จะเสียง่ายเนาะ การทำมาค้าขายกัน กินกันอยู่เราก็ต้องเลือกหน่อย แต่อย่างว่าแหละของซื้อของขายอ่ะ ใครๆก็ทำเพื่อที่จะ ขายเอากำไร ก็สู้ตำกินเองที่บ้านนอกไม่ได้อ่ะ <laughs> ก็กินแต่พอสมควร อย่าไปกินบ่อย อย่าไปกินเยอะ ของที่มันผ่านการขนส่งมายาวนาน โดยเฉพาะของที่มันเสียง่ายอะ ตามที่สังเกตนะ เขาจะทำแห้งๆค่ะ เขาคงเอาไปตากแห้งหรือไปอบแห้งมาสักหน่อย ค่อนข้างแห้งอะ มันถึงไม่บูดค่ะ ไม่บูดเร็ว แต่ถ้ามากันใหม่ๆสดๆแล้วก็จะบูดเร็ว แต่เขาก็ใส่ถุงใส่ลังแช่น้ำแข็งมานะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาเยี่ยมชม ขอให้ได้รับความสุขความเพลิดเพลินนะคะ This is a baby sticky rice. Cooking like a Thai dessert. Thanks so much. See you next video. Bye bye.